เปิดราคาแหวนเพชรเม็ดโตราคาเกือบ เจ็ดแสน บาทที่หมากปริญขอคิมเบอร์ลี่แต่งงาน ว้าวมาก เปิดราคาแหวนเพชรเม็ดโตที่พระเอกหนุ่มหมากปริญขอสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงาน กรี๊ดกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว หลังพระเอกหนุ่มหมากปริญจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ขอแฟนสาวคิมเบอร์ลี่แต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อีกทั้งสถานที่ที่หมากขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานนั้น เป็นโรงแรมที่คิมเบอร์ลี่ชอบมาก เนื่องจากเป็นโรงแรมที่ออเดรย์ เฮปเบิร์น นักแสดงที่คิมเบอร์รี่ชอบจัดงานแต่งที่นั่น เรียกได้ว่าโรแมนติกสุดๆ และนอกจากแฟนๆ จะอิจฉาความหวานของคู่นี้กันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาเป็นอย่างมาก คงจะเป็นอะไรไม่ได้ นอกจากแหวนเพชรเม็ดโตที่หนุ่มหมากนำมาขอสาวคิมในวันแสนสุดพิเศษวันนี้ ซึ่งแหวนนี้เป็นแหวนของแบรนด์คาเทียรุ่น Cartier Destinée Solitaire ที่มีราคาเกือบ เจ็ดแสน บาทเลยทีเดียว ซึ่งแหวนคาเทียสัญลักษณ์แทนใจหนุ่มสาวที่เปรียบเสมือนความรักอันเป็นนิรันดร์ เพราะเป็นแหวนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น โดยความหมายของแหวนอัญมณีรุ่นเดสติเน่ โดดเด่นด้วยรัศมีส่องประกายของเพชรเจียระไนทรงบิลเลียน พร้อมอัญมณีใจกลาง ชิ้นงานอันทรงคุณค่าที่ดึงดูดทุกสายตา ผลงานหัตถศิลป์อันไม่มีใครเสมอเหมือนเพื่อการเฉลิมฉลองแห่งความรัก ช่างเป็นแหวนที่หรูหราสมราคา สมคุณค่าของความรักของทั้งคู่จริงๆ